สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ไกลถึงจุดจบรัฐบาลประยุทธ์ปลดฟ้าผ่าธรรมนัสสะเทือนรัฐบาลพลังประชารัฐประยุทธ์ วี เอส ธรรมนัสไม่ใครก็ใครต้องสู่ขิตประยุทธ์ วี เอส ธรรมนัส การเมืองช่วงนี้เหมือนดูซีรีส์คือจบเป็นตอนๆเข้มข้นเร้าใจ ชวนให้ติดตามตอนต่อไป ซึ่งเพิ่งปิดกล้องไปหมาดๆก็เวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจ ที่ความดราม่ายกระดับให้ตัสทั้งคิวบูน้องรักหักเหลี่ยม ปริศนาห้าล้าน ก่อนจบแบบ happy ending ขายคำฝักถั่วศึกซักฟอกในสภาก็ว่ามัน แต่ศึกในพรรคพลังประชารัฐนั้นจึ้งกว่า ด้วยฉาก battle ของสองตัวเอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา วี เอส ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า เล่นบทเกมอำนาจ ขยี้รอยร้าวภายในพรรค คนหนึ่งนายกที่นอกจากลุ้นให้ตัวเองรอดจากเขียงแล้ว ยังต้องเจอแรงปะทะจากเลขาธิการพรรคคนใหม่ ที่ตามบี้ขอเก้าอี้ว่าการให้สมฐานะ เลยได้เห็นการออกโรงของดารารับเชิญ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รีบโดดเบรกคนสนิท พร้อมกับอุ้มนายกการันตีความอมตะของสามปอ วันนี้ธรรมนัสเล่นบทถอยแต่วันหน้ามิอาจจะอย่างรู้ เขาถึงต้องติดแฮชแท็กติดตามชมตอนต่อไป ซึ่งมติชนสุดสัปดาห์ฉบับล่าสุดว่าด้วยเรื่องร้อนสองบิ๊กเนมประยุทธ์ธรรมนัสเล่นใหญ่กันขนาดนี้จับตาให้ดี ว่าต้องมีใครสักคนที่สู่ขิตไม่ใครก็ใครแหละสภาพ ขณะที่นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์คณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ คุณพิชัย รัตนดิลก ณ ภูเก็ต ได้กล่าวว่าเชื่อว่ารัฐมนตรีที่ถูกปรับออกมีเพียงสองราย หากปรับออกไปมากกว่านี้ก็จะสร้างแรงกระเพื่อม สำหรับเหตุผลที่ต้องปรับร้อยเอกธรรมนัสและคุณนฤมลออกไปก็เป็นเหตุผลหลักที่สืบเนื่องมาจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ และจากการติดตามความเคลื่อนไหวที่แนวคิดจะล้มพลเอกประยุทธ์มีต่อเนื่อง แต่มาปะทุช่วงการอภิปราย เพราะว่าเป็นช่วงจังหวะที่จะแสดงอำนาจหรือพลังของสสได้อย่างชัดเจน เพื่อหวังสร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมือง แต่ในวันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังมีบารมีในพรรคเนื่องจากเป็นหัวหน้าพรรค ส่วนพลเอกประยุทธ์ไม่เกี่ยวกับพรรคโดยตรง แต่เชื่อว่าต่อไป การทำงานคงจะยากขึ้น เพราะเพย์เมเกอร์อย่างร้อยเอกธรรมนัสคงหมดกำลังใจ คงจะเตรียมไปทำงานการเมืองรูปแบบใหม่ที่เป็นของตนเอง ประกอบกับในพลังประชารัฐยังมีกลุ่มที่ใกล้ชิดเป็นสายตรงกับนายกรัฐมนตรีเช่น คุณสันติพร้อมพัฒน์ คุณสุชาติชมกลิ่น กลุ่มนี้ก็คงห่างจากพลเอกประวิตรที่แต่เดิมเชื่อมโยงกับกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัส ขณะที่สองกลุ่มมีความขัดแย้งระหว่างกัน จึงส่งผลต่อบทบาทของพลเอกประวิตรในการทำงานในพรรคอาจจะแตกต่างจากเดิม เพราะมีแกนนำพรรคจำนวนหนึ่งไปต่อสายตรงกับพลเอกประยุทธ์ หากต้องการรักษาตำแหน่งในครม.ก็ต้องยึดพลเอกประยุทธ์เป็นหลัก เพียงแต่ยังมีปมปัญหาว่าอาจจะไม่ได้เล่นการเมืองในคราวต่อไป ก็อาจจะทำให้สสกลุ่มนี้ต้องคิดหนักพอสมควร ว่าจะตัดสินใจกันอย่างไร สำหรับอนาคตที่ยาวไกลมากกว่านี้ แต่ในช่วงสั้นๆ ต้องยอมรับว่ายังมีอิทธิพลเหนือพฤติกรรมของบุคคลในพลังประชารัฐ หากยังต้องการมีอำนาจหน้าที่ในครม.ต่อไป สำหรับเสถียรภาพของรัฐบาล เหตุผลหลักมาจากความขัดแย้ง ในบรรดารัฐมนตรีจะเห็นว่าร้อยเอกธรรมนัสที่ผ่านมาทำงานถึงลูกถึงคน ลงไปแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ทำให้รัฐบาลมีผลงาน เมื่อขาดร้อยเอกธรรมนัส โอกาสที่จะมีรัฐมนตรีรายอื่นไปทำงานแทน ก็อาจจะไม่มีประสิทธิผลเหมือนกับสิ่งที่ร้อยเอกธรรมนัสทำไว้ พลังประชารัฐก็ส่อแววจะแตกอย่างแน่นอน กลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เสียง ก็คงเตรียมจัดตั้งพรรคการเมืองใหม่ต่อไป ส่วนพลเอกประยุทธ์หากจะมองว่าหลังจากนี้จะไปดึงสี่กุมารในกลุ่ม เทคโนแครตกลับมาร่วมงานอีกหรือไม่ เชื่อว่าคงไม่มีใครต้องการมาร่วมงานอีก เนื่องจากสถานะค่อนข้างแกว่งพอสมควร บางช่วงก็ตอบสนองความต้องการของพรรคที่สนับสนุนตัวเอง แล้วเอาเทคโนแครตออกไป ดังนั้นจึงไม่มีใครต้องการเข้ามาร่วมทำงานกันอีก นายกรัฐมนตรีจะหลีกเลี่ยงการปรับครม.เพราะไม่ต้องการให้มีปัญหาเพิ่ม และต้องรักษาระดับแรงกระเพื่อมให้อยู่ในขอบเขต ส่วนอนาคตข้างหน้า พลเอกประยุทธ์อาจจะประคองตัวไปอีกระยะ และตัดสินใจยุบสภาเร็วกว่าที่หลายฝ่ายประเมินไว้ ส่วนที่มองว่าบารมีของพลเอกประยุทธ์จะโดดเด่นมากกว่าสองปอหรือไม่ ก็น่าจะมีสาเหตุจากพลเอกประยุทธ์ไม่แคร์กับฐานการเมืองที่เข้ามาสนับสนุน ถ้าหากจับสัญญาณความเคลื่อนไหวอีกหลายมุ้งในพลังประชารัฐ แกนนำทั้งหลายก็คงมีการประเมินสถานการณ์ไว้แล้วว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไร และคงเลือกอยู่ในพรรคที่จะได้มีโอกาสได้เป็นรัฐบาลอีก หากพลเอกประวิตรยังเล่นการเมืองต่อไป ยังมีทรัพยากรเพียงพอก็มีความเป็นไปได้ที่อยู่ในพลังประชารัฐ ยกเว้นว่าถอยออกไป พรรคก็จะแตกแน่นอน ซึ่งเป็นปกติของพรรคเฉพาะกิจที่จะมีผู้นำมาชูโรงสักระยะ เพื่อสืบทอดอำนาจ เมื่อผู้นำมีแนวโน้มที่จะออกจากการเมืองในระบบเลือกตั้ง พรรคเหล่านี้ก็ล่มสลายแบบเดิมๆ มีให้เห็นในอดีต เอาแล้วงานนี้โดนไล่เช็คบิล หมดประโยชน์ถูกทิ้ง ลุ้นระทึกธรรมนัส มีคดีค้างปปช.อื้อ ขาดคุณสมบัติ ผิดจริยธรรม ยื่นเท็จ ปปช.เผยธรรมนัสมีคดีค้างสอบอื้อ ทั้งขาดคุณสมบัติ ผิดจริยธรรมร้ายแรง ยื่นบัญชีทรัพย์สินเท็จ คนสนิทพัวพันคดีกักตุนหน้ากากอนามัย โดยเมื่อวันที่ สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แหล่งข่าวจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้เปิดเผยว่าก่อนที่ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรี เมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมานั้น ร้อยเอกธรรมนัสขณะที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีผู้ยื่นให้ปปช.พิจารณาตรวจสอบในหลายเรื่องในระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปี หกสาม โดยมีเรื่องที่สำนักงานไต่สวนการทุจริตภาคการเมือง และองค์กรตามรัฐธรรมนูญของปปช.กำลังดำเนินการในชั้นตรวจสอบข้อเท็จจริง ซึ่งยังไม่ถึงขั้นการตั้งอนุกรรมการไต่สวนดังนี้ เรื่องแรก กรณีกล่าวหาร้อยเอกธรรมนัส โดยขอให้ตรวจสอบ กรณีผู้ถูกกล่าวหาดำรงตำแหน่งสสและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทั้งที่เคยต้องคำพิพากษาของศาลออสเตรเลีย หมายเลข หกศูนย์สี่สี่เก้าทับเก้าสี่ และ หกศูนย์สี่สามสี่ทับเก้าสี่ ในข้อหานำเข้าค้ายาเสพติด โดยคดีถึงที่สุดให้จำคุกเป็นเวลา หก ปี ซึ่งเป็นการขาดคุณสมบัติและละเมิดมาตรฐานทางจริยธรรม อย่างร้ายแรงตามกฎหมาย เรื่องที่สอง กรณีกล่าวหาร้อยเอกธรรมนัสกับพวก ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม มาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง กรณีจงใจ ยื่นบัญชีทรัพย์สินหรือหนี้สินด้วยข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อความจริงที่ควรแจ้งให้ทราบ และมีพฤติการอันควรเชื่อได้ว่ามีเจตนาไม่แสดงที่มาทรัพย์สินหรือหนี้สิน ดังนี้ หนึ่ง มีพฤติการประกอบกิจการโรงแรมภูกรอง ภูกรองฮิล ปั๊มน้ำมันสุวรรณเพรีออยล์ และสนามมวยสุวรรณเพรี แม้จะได้โอนหุ้นให้บุคคลอื่นแล้ว แต่มีพฤติการว่ายังคงประกอบกิจการดังกล่าวเช่น มีป้ายติดข้างขอบเวทีมวย และรถบัส ปรากฏชื่อผู้ถูกร้อง สอง กรณีก่อสร้างฟาร์มเลี้ยงสัตว์ขนาดใหญ่ ชื่อธรรมนัสฟาร์ม บนพื้นที่สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง จำนวน สองร้อย กว่าไร่ ตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ด บ้าน ตั้มพะแล ตำบลบ้านตั้ม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา แม้ก่อนเข้ารับตำแหน่งได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็น ศูนย์การเรียนรู้เพื่อการเกษตร ตำบลบ้านตั้ม และภายในพื้นที่ดังกล่าว พบอาคารสองชั้น สามคูหาหนึ่งหลัง และอาคารสำนักงานชั้นเดียวสองหลัง เป็นสถานปฏิบัติธรรม ธรรมนุสติ แต่สถานที่ดังกล่าวยังคงเป็นของผู้ถูกร้อง ซึ่งเป็นการครอบครองพื้นที่สปก.โดยผิดระเบียบ เรื่องที่สาม กรณีกล่าวหาร้อยเอกธรรมนัส โดยให้ตรวจสอบความเกี่ยวข้องระหว่างร้อยเอกธรรมนัสกับการกักตุนและส่งออกหน้ากากอนามัย กรณีนายพิตินันท์รักเอียด คณะทำงานของร้อยเอกธรรมนัสมีส่วนพัวพันกับบุคคลคนหนึ่ง ซึ่งเป็นนักธุรกิจส่งออกหน้ากากอนามัย อันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น อ๋อ แบบนี้นี่เอง แผนที่วางก็คือ อย่าให้หมาเน่า ส่งผลต่อรัฐบาลนี่เอง ที่ผ่านมาอะไรคุ้มหัวไว้ ตอนนี้นอกจากไม่คุ้มแล้ว ยังมาไล่งับหัวอีก เอาแล้ว จะไม่ให้ผุดให้เกิดกันเลยทีเดียวนะ กัดกันให้ตายเลยครับ อย่ายอมแพ้มัน ไหนๆก็ชั่วเหมือนกัน แฉความชั่วมันออกมาเลยครับ ช่วงนี้ขาลงแค่ได้ยินชื่อธรรมนัสลุงก็หงุดหงิดแล้ว กัดกันเองมันแน่ๆ ขอให้เวลาเป็นขาลงเจอแบบนี้ทุกคนนะครับ อย่าเลือกปฏิบัติล่ะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม